ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ วันนี้พี่พายจะพามาโชว์นะคะ ป่าอ้อยนะคะเพื่อนนะคะ มาดูนะคะ เนี่ยนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ป่าอ้อยนะคะ นี่เนาะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอเก่านะคะนี่ใช้ตอเก่านั่นเพื่อน ตอเก่าหรือตอใหม่ ตอเก่านะคะ นี่เนาะให้มาดูนะคะกำลังงามเลยนะคะ ขึ้นใหม่กำลังงามเลยนะคะ ให้เบิ้งเพื่อน อันนี้เป็นตอเก่านั่นเพื่อนแต่อันโน้นน่าจะปลูกใหม่นะคะ ฝั่งอันโน้นน่าจะปลูกใหม่โน่นเพื่อนนี้เนาะให้เบิ้ง ใกล้ๆนี่นะคะ นี่เป็นตอเก่านั่นเพื่อนหลังจากโดนตัดไปแล้วนะคะ นี่เนาะให้ดูนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ที่นี่ไร่อ้อยนะคะ ที่นี่ควีนส์แลนด์นะคะ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ Welcome to Australia นะคะ This come to look is around here นะคะ sugar farm นะคะ This is a sugar farm in Australia นะคะเพื่อนเนาะ อ้อยงามๆนะคะเพื่อนเนาะหลังจากถูกตัดนะคะนี่ยังใช้ตอเก่าอยู่นะคะเพื่อน แต่ว่าฝั่งโน้นนะคะ เป็นตอใหม่นะคะเพื่อนปลูกใหม่นะคะเพื่อนนี่เนาะ ฝั่งโน้นนะคะเพื่อนเนาะให้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ก็ให้มาดู นะคะนี่ตรงนี้ก่อนนะคะ ที่อยู่ไกลๆนู้นนะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะเพื่อนที่นี่เขาใช้เครื่องตัดนั่นเพื่อน โอ้ยนี่พี่ใบไม่ได้เอาซางอ้อยไปใส่สวนเลยเพื่อนนี่ซางอ้อยนี่ปีที่แล้วพี่ใบเอาไปใส่สวนผักนั่นเพื่อนนี่เนาะ เขาไม่ห่วงนะเนี่ยซางอ้อยเนี่ยเพื่อน เขาไม่ห่วงนะตอนตัดใหม่ๆนี่ใครจะเอาไปก็เอาไปนะเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะเพื่อน ปีนี้ไม่ได้มาเอานั่นเพื่อน นี่นะคะเพื่อนๆให้มาดูฝั่งกันนี้นะคะ อันนี้ปลูกใหม่นะคะเพื่อนอันนี้เป็นอัน สร้างใหม่นะคะเพื่อนนี่ที่นี่เขาใช้ ปลูกใช้อันไถใช้ไรนะคะ ใช้เครื่องปลูกหมดเลยนะคะเพื่อนใช้เครื่องจักรหมดเลยนะคะเพื่อนในการปลูกในการไถในการตัดนะคะเพื่อนทุกอย่าง machine นะคะ ใช้แบบว่าไม่ได้ใช้แรงงานคนนะคะ ใช้แต่แรงงานเครื่องจักรหมดเลยนะคะเพื่อนให้ดูนะคะเพื่อน นี่เนาะ โอ้ยนะคะให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ ก็ความสวยงาม ในต่างแดนนะคะ มาดูการทำงานนะคะ นี่เนาะรอยรถไถนะคะเพื่อน รอยรถไถนะคะ เหมือนเขาจะมี เครื่องให้น้ำอยู่นั่นเพื่อนไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ พี่ใบเคยเห็นจะมีเครื่องแบบ เลื่อนได้น่ะเพื่อนเครื่องแบบเลื่อนได้ในการฉีดน้ำอ่ะ เวลาหน้าแล้งเพื่อนเขาก็จะใช้น้ำนะฉีดในป่าอ้อยนะเพื่อไม่ให้มันตายนั่นเพื่อน ไม่ทำไมที่นี่ไม่มีพี่ใบเคยเห็นตรงไหนไม่รู้แถวเนี้ย มันจะมีเครื่องอ่ะเครื่องอ่ะสูงๆนะคะ ในการสปริงเกอร์น้ำน่ะเพื่อน เนาะ วันนี้ก็พามาให้ดูนะคะนี่เห็นบ่เห็นบ่ แถวนี้พี่ใบกล้าเดินเพราะว่า มันเป็นพื้นที่นะคะเนาะเป็นคนพื้นที่ที่นี่เนาะแล้วก็มาที่นี่บ่อยนะคะ เลยพี่ใบก็เลยไม่กลัวเนาะ ในการที่จะมาที่นี่คนเดียวเนาะเพื่อนเนาะ มันใกล้บ้านเรานะคะเพื่อนบ้านเพื่อนพี่ใบก็อยู่ใกล้ๆนี้นะคะ ก็เลยไม่กลัวนะคะเพื่อน ให้พามาให้เบิ่งบรรยากาศดีๆนะคะ ที่ต่างแดนนะคะเพื่อนบ้านนอกบ้านนอกคอยมันคนบ้านนอกนะคะ มีหอดป่าอ้อยนะคะ มีบ่มีป่าเขานะคะเพื่อนเนาะ แต่ความสุขการที่อยู่ตามชนบทอย่างนี้มันสบายนั่นเพื่อนดูนะคะ อากาศมันสดชื่นจริงๆเด้พี่น้องนะคะ นี่น้องเพื่อนเมื่อกี้ก็ กลับภาพให้ดูบรรยากาศนะคะ นาอ้อยนะคะ ปลูกใหม่นะคะ นี่การปลูกใหม่ใช้เครื่องปลูกนะคะเพื่อนเนาะ เราก็มาคุยกันนิดนึงนะคะเพื่อนเห็นปะ อ้อยงามๆนะคะเพื่อนความรู้สึกถามความรู้สึกของคนที่อยู่พื้นที่นะคะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ มีความรู้สึกว่าชอบเมืองนี้นะคะ พี่ไปชอบเมืองนี้นะคะ ถึงแม้ว่าที่เมืองนี้นะคะ ที่รัฐนี้นะคะ มันจะร้อนนะคะเพื่อน แต่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็ร้อนเพื่อน พี่ไปอยู่ออสเตรเลียมานี่พี่ไปไม่ได้อยู่รัฐนี้รัฐเดียวเนาะพี่ไปอยู่จากรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ รัฐนิวเซาท์เวลส์ที่หนาวหนาวนะเพื่อนหน้าหนาวก็หนาวจริงๆนะเพื่อนรัฐโน้นนะคะ หน้าหนาวก็หนาวนะคะ หน้าร้อนก็ร้อน 40 องศาเหมือนกันนะคะเพื่อนก็เลยมาเปรียบเทียบกับที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ อากาศก็ดีนะคะ แถมปลูกผักปลูกอะไรได้เหมือนกับเมืองไทยเรานั่นเพื่อนพี่ไปก็เลยมีความสุขในการใช้ชีวิต อยู่ที่นี่นะคะ ที่ต่างแดนนะคะ และอีกอย่างอยู่ที่นี่เราเป็น คนถาวรนั่นเพื่อน เป็นคนพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ มีบ้านมีอะไรเรียบร้อยมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่พี่ใบไม่เคยอยากจะย้ายนะคะคุณสามีก็ถามว่า เราจะขายบ้านย้ายไปกลับไปอยู่ที่เก่าไหมบอกไม่ขายหรอกบ้านหลังนี้ฉันขออยู่บ้านหลังนี้จนตายนะฉัน ไม่ขายไม่ย้ายนั่นเพื่อนพี่ใบไม่อยากย้ายไปไหนนะ แกอยากจะกลับไปอยู่รัฐเก่ารัฐนิวเซาท์เวลส์เพราะว่าลูกแกอยู่ทางโน้นใช่ไหมแต่พี่ใบไม่ไปนะ เพราะว่าเราไม่อยากย้ายนะถ้าไปซื้อทางโน้นมันแพงใช่ไหมบ้านทางโน้นมันแพงมากจริงนะเพราะว่ามันแพงพวกเราถึงได้ขึ้นมาซื้ออยู่ที่รัฐควีนส์แลนด์ที่นี่นะคะเพื่อนทั้งที่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีญาตินะเพื่อนไม่มีญาติเลยนะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนสามีที่สนิทกันมา35 ปีเนาะ แค่นั้นเองนะคะคนรู้จักนะคะ อุ้ยข้างหน้ามีรถไถรถไถเขาไถอะไรไถดินนะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ภัยจะพาไปดูเนาะ เขาไถดินน่ะสงสัยปลูกอ้อยหรือเปล่านะพี่ใบจะพาไปดูนะคะ